สวัสดีครับ มื้อนี้พลาย ลำพระเพลิงนะครับสิพามา เฮ็ดข้างบักแตง นะครับ มันใหญ่ขึ้นมาพอสมควรแล้วเนาะ เราก็เลยสิมา เฮ็ดข้างให้เพิ่นขึ้นเนาะ ผมก็บ่รู้ว่าคนอื่นเพิ่นเฮ็ดแบบใดนะครับ อันนี้ผมก็สิ ใช้ไม้เมื่อวานไปตัดมานะครับเมื่อวานไปตัดมา แบบนี้นะครับเมื่อวานไปตัดมา ตัดให้มันยาวประมาณสองเมตร นะครับ เราสิมาสักข้างสองฝั่งแบบนี้เนาะแล้วก็มัดข้างเทิงแบบนี้ นะแล้วค่อยใส่เชือก เชือกฟางเขานี่มาครับมารัดข้างล่าง <coughs> เนาะมาเบิ่งว่ามันสิ ขึ้นได้บ่ เนาะ ก็สิสัก บ่ถี่บ่ห่างปานใดนะครับกำลังดี ประมาณนี้เนาะ ค่อยมัดปลายมันใส่กันเนาะ เสียบลงบ่น้อมขึ้นแน่นแต่บาดนี้ ดินขึ้นแน่นเด้ อันนี้เราโยง ชั้นล่างก่อนนะพี่น้อง เฮ็ดบ่ต่ำบ่สูงปานใดเนาะครับ เพื่อว่า เพื่อยอดเพิ่น มือเพิ่นขึ้นมาแล้ว ให้มันถึงเชือกนี่พอดีเนาะ เออ แล้วเราค่อย เฮ็ดชั้นที่สองประมาณนี้ ชั้นที่สามประมาณนี้เนาะครับ หลังจากนั้นเราค่อย ดึงเชือกมัดจาก เชือกตรงนี้เนาะครับใส่ชั้นที่สองชั้นที่สามเราพาดขึ้นเทิง เราพาดลงมาข้างล่างอีกทีหนึ่งเนาะครับ สิเฮ็ดจั่งเนี้ย ไปเรื่อยๆเนาะครับ เนาะเอามาเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าเราเฮ็ดแล้วมันเป็นแบบใดเนาะครับ พี่น้องเราก็เฮ็ดแล้วข้าง ที่หนึ่งเนาะ มาเบิ่งว่าหน้าตามัน ก็สิประมาณนี้ เนาะ บ่งามบ่สวยงามนะพี่น้อง เพียงแต่ว่าเราก็ มือใหม่เราก็เฮ็ดประมาณนี้ล่ะ เนาะ เฮ็ดพอใช้ได้เนาะ เฮ็ดพอใช้ได้ บ่แม่นเฮ็ดสวยงามบ่แม่นเฮ็ดเข้าประกวดเนาะ เราก็เฮ็ด ตามที่เราคิดว่ามันสิสิขึ้นประมาณนี้ เนาะ
ลิ้นอะ ออกจาก
พุ่งเพราะว่าเชือกมันใหญ่ไป เราไป พากันนี้แปว
ทำไมพ่อเป็นเงี้ย
นี่ ว่าหนึ่งพอดีอ่ะ นี่เส้นหนึ่ง แล้วก็รัด แตงก็จะได้มีที่ขึ้น
มือน้องกำลังขึ้นมาเห็นไหม เดี๋ยววันนี้มือน้องขึ้นมา
อ๋อ
เนี่ยครับเดี๋ยวมือน้องขึ้นมา ขึ้นมาจับตัวนี้เขาก็จะไต่ขึ้นมาตามเชือกนี้
ก็วัน
โอเค
หัวแม่
ครับพี่น้อง สำหรับร้านแตงกวาเฮาเนาะครับพลายลำพระเพลิงก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะครับ
โอ้ยรดผักพร้อมฝนตก
หลังจากนี้เฮาก็มาคอยติดตามว่าเพิ่นสิเจริญเติบโตไปแบบใดเนาะครับ
ไม่อิงออน ตกจริง
สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้อง
สีสันมากเลย
สวัสดีครับ